อย่างเขาบอกว่าเด็กเด็กที่มาเกิดในโลกเนี้ย มาจากหลายภพภูมิ ถ้าเด็กคนไหนเห็นพวกเครื่องของคาวของสดนะดาหกสิบแปดปีหนูจะสอบตำรวจได้ไหมปีหกแปดนะเดี๋ยวดูให้ ถ้าวางแผนนะถ้าวางแผนในการสอบจะสอบผ่านนะนะจัดของขวัญเข้ามาได้เลยนะมีหัวใจส้มนะ เจ้าทั้งหลายจัดเข้ามาได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะเออ สอบได้นะ ถ้าตั้งใจอ่านหนังสือนะไพ่ว่างกันนะสามวันนี้ผมดูแค่รายสามวันเข้ามากันได้ จัดของขวัญเข้ามา เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เป็นไงนะไอ้นี่แท็บเล็ตเก่าแบตมันบวม มันมันก็เลยมันก็เลยเป็นดำๆฟ้าๆอันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่แล้ว นะ ไอ้นี่ยังไม่มาเลยอะไรนะบอลเลตยังไม่มาเลย <laughs> เฟสสองนะเฟสสองยังไม่มาเลย นะ เอาเร็วเข้ามากันเร็วเจ้าทั้งหลายอืมคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ จัดของขวัญเข้ามาได้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ คนชอบถามผมไงว่าผีผีกับเทพอ่ะมันจะต่างกันยังไงของกินบอกมันมันต่างกันตรงไหนนี่ขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้ม เอาตั้งคำถามกันเข้ามาได้นะพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามเข้ามาเมื่อเมื่อจัดหัวใจส้มแล้วนะ ก็บอกแล้วบอกผีจะชอบของดิบของขมขมก็คือพวกอะไรที่มันสดสดอ่ะขมมันจะขมขมคอ <coughs> แต่ถ้าเป็นแบบพวกเทพยดาเนี่ยเขาจะชอบของหวานชอบขนมลาดูโมทกะของมันแต่เนี้ย มันไม่แปลกหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณไปถ้าคุณไม่ไปที่พาหุรัตอ่ะคุณไปเจอพวกร้านแขกที่มันขายพวกเครื่องไหว้เทพอ่ะคุณไปชิมขนมเนี่ย โอ้โหหวานเจี๊ยบขึ้นคอเลยอ่ะเบาหวานจะกินเอานี่จริงๆ ปีนี้ดวงหนึ่งปีจะเป็นอย่างไรคะ อ๋อ ไอ้นี่ครับผมไม่ได้ดูเป็นปีดูแค่รายสามวันจัดของขวัญมาก่อนแล้วผมจะดูให้นะจัดหัวใจส้มหมูเด้งเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะดูให้ นะ ตามกติกามารยาทกลางหัวใจส้มหมูเด้งปลาวาน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนนะเออ นะจัดมา เร็วๆเซ่อย่าช้านะเมื่อเจ้าจะตั้งคำถามว่าจัดของขวัญมาก่อนเดี๋ยวจะดูให้ นะใครจัดของขวัญมาเดี๋ยวดูให้นะทุกคนอ่ะใครจัดมานะจัดมาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบโอ้โหมาพร้อมกันสองเลยเว้ย อะไรแคท แจมรู้สึกยังไงกับเราคะนะ ส่งครบด้วยนะ รอบสองปี รู้สึกดีครับมีเมตตามหานิยมนะมิราการเงิน จะ เป็นอย่างไรต้องวิ่งหาครับแต่คุณหาได้อยู่นะมิรานะขอบคุณนะครับมิรา นะพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามเข้ามานะครับเมื่อส่งของขวัญแล้วนะ